ที่ถนนข้าวสารครับก็บ้านเราเนี่ยเรื่องของฮาโลวีนก็ยังยืนยันจะจัดอยู่นะครับบรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักเหมือนกันแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนถามถึงมาตรการในการรักษาความปลอดภัย
อืม
ว่ามีการรองรับเตรียมการไว้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าทุกที่จัดพร้อมกันหมดเลยฮะ
ค่ะ
และถนนข้าวสารก็อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงวันแรกๆก็คล้ายๆกับอีแทวอนเหมือนกัน
อืม
คือผับบาร์สถานบันเทิงเยอะและถนนเส้นไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณจุฑรัตน์บุภาครับลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศอุ้ยเขาตะเตรียมกันหมดทุกร้านเลยนะครับ คึกคักเหมือนกันฮะบรรดาร้านอาหารผับบาร์บนถนนประดับประดาตกแต่งธีมร้านเป็นเทศกาลฮาโลวีนนี่หุ่นนะครับ
ค่ะ
เอาลูกโป่งฟักทองมาแต่งซุ้มทางเข้าเอาหุ่นตุ๊กตาผีมาแต่งกันนักท่องเที่ยวก็เริ่มละเริ่มตื่นตาตื่นใจแล้ว
เป็นย่านของแบบฝรั่งต่างชาติเขามาเดินกันเยอะ
ใช่ครับก็โปรโมทกันบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้นี่แหละจะจัดงานกันแล้วนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเมื่อวานนี้มีบางท่านนี้เริ่มแต่งตัวกันมาแล้วนะครับ
มาแล้วนี่
ธีมฮาโลวีนเอาจริงเมื่อเช้าที่ขับรถมาทำงานเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นเด็กๆแต่งกันอยู่ริมถนนนะ
แน่ใจนะคะว่าคน
<laughs>
ตาออกมาตี 2นะตา เด็กอะไรจะยืนตี 2
คนแถวแยกเกษตรเนี่ยลุกประมาณเนี้ยลุกประมาณเนี้ย
ค่ะ
บางคนนัดรวมตัวกันแต่งชุดผีแต่งชุดคอสเพลย์มาเที่ยว
แต่ยังไงให้ยังดูสวยอยู่ลูกเอ้ย
เนาะทำไมผีสวยจัง
อืม
คุณแนนเข้าไปคุยถึงธีมการแต่งตัวนะครับถามความเห็น อันดับแรกทุกคนบอกว่าสะเทือนใจนะสำหรับเหตุโศกนาฏกรรมที่อีแทวอน
จริง
แล้วก็กังวลเล็กน้อยในการมาเที่ยวที่ถนนข้าวสารแต่ก็เตรียมพร้อมเขาบอกต้องหูไวตาไวฮะ
อืม
มองซ้ายมองขวาถ้าเกิดคนมันเริ่มแน่นมันเริ่มมีอะไรบางอย่างไม่ปลอดภัยกลับบ้านดีกว่า ที่สำคัญเตือนเลยนะฮะ ผับบาร์สถานบันเทิงอันดับแรกช่วงนี้เขาบอกว่าไปเที่ยวมันควรจะทำเป็นนิสัยนะฮะเข้าไปปุ๊บดูก่อนเลยทางออกฉุกเฉินอยู่ไหนทางหนีไฟอยู่ไหนป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยครับ
นะคะคือก็ต้องสังเกตสถานการณ์ถ้าเกิดว่าคนเยอะจริงๆเราก็ย้ายนะคะเราก็ไม่เข้า
เออ
ค่ะ
คือเราก็ติดตามข่าวอยู่
ใช่ค่ะใช่แต่ก็คือต้องระวังตัวเองค่ะ
เราได้ดูข่าวที่อิแทวอนไหมคะว่ามันเกิดเหตุ
ได้ดู
เรามาเที่ยวเรากังวลไหมคะ
ค่ะ ก็นิดนึงก็ยังแซวกับเพื่อนอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยคนจะเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ไม่น่าจะเยอะมากแล้วก็เราก็ดูแบบว่าดูสถานการณ์ก่อนว่าแบบถ้าคนมาแน่นจริงๆก็กลับบ้านก่อนดีกว่า
นะต้องหูไวตาไวจริงๆนะครับเมื่อคืนนี้ท่านนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารครับคุณสง่าเรืองวัฒนกุลท่านบอกว่าไม่ได้กังวลเรื่องของความปลอดภัยที่ข้าวสารสักเท่าไหร่เพราะท่านมองว่า พื้นที่ของอีเทวอนกับข้าวสารเนี่ยพื้นที่มันไม่เหมือนกันตามรายงานข่าวเขาบอกว่าอีเทวอนมันลักษณะเป็นเนินและมันแคบทางเข้าออกมันมีไม่กี่ทางส่วนงานวันนี้ที่ถนนข้าวสารเนี่ย ท่านนายกสมาคมก็บอกว่าเป็นครั้งแรกหลังจากที่เราผ่านพ้นโควิด -19 ระบาดมาเพราะฉะนั้นทุกร้านพร้อมทุกคนก็เตรียมจัดงานอย่างเต็มที่แน่นอนเรื่องความปลอดภัยมีการวางมาตรการนะครับ จุดคัดกรองจะมี2ฝั่งทางเข้าออกฉุกเฉิน7ทางป้ายสะท้อนแสงบอกเส้นทาง3ภาษา แล้วก็มีการประสานรถกู้ชีพกู้ภัย standby อยู่ในพื้นที่ด้วย โศกนาฏกรรมอีแทวอนท่านบอกว่าต้องแสดงความเสียใจจริงๆแต่ว่าไม่กังวลมากเพราะว่าพื้นที่เนี่ยข้าวสารกับอีแทวอนค่อนข้างจะแตกต่างกัน เรื่องของทางเข้าออก แล้วก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมงานฮาโลวีนที่ข้าวสารประมาณสัก 20,000 คนเท่านั้น ถ้าเกิดตีกลมๆก็ประมาณ1 ใน 5 ของอีแทวอนนะครับ
จริงๆฮาโลวีนสำหรับข้าวสารไม่แน่นเท่ากับตอนสงกรานต์
ครับผมใช่
ถ้าแบบภาพแน่นและเต็มพื้นที่จริงๆอ่ะสงกรานต์จะเยอะจริงๆใช่
อันนี้ยังดูค่อนข้างโล่งๆอยู่นะฮะแล้วก็คืนนี้ท่านบอกว่าไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่น่าจะประมาณสัก 20,000 กว่าคนเห็นจะได้ ซึ่งก็ถือว่าสงกรานต์กับเขาดาวเนี่ยเยอะกว่านะครับ
ค่ะ
ฟังเสียงคุณสง่าหน่อยครับ
จริงๆเราไม่ได้กังวลแต่ว่าสิ่งที่เราคุยกันกับทางผอ.เขตแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเราก็ไม่ประมาทนะครับเราก็มากลับมาทบทวนเรื่องของมาตรการที่เราจริงๆเรามีมาตรการอยู่แล้วนะครับคราวนี้สิ่งที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาที่เราได้หารือกับทางผู้กำกับเนี่ยก็คือทางออกทางหนี นะครับซึ่งเรามีประมาณอยู่ประมาณสัก7 ถึง 8 เส้นทางส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็มาเดินเล่นทานสตรีทฟู้ดอะไรพวกนี้แหละแล้วก็เหนื่อยก็เข้ามาในร้านค้าส่วนคนที่เที่ยวกลางคืนเขาก็มาดึกหน่อย ครับผมแล้วก็มาเดินมาประกวดแล้วก็เที่ยวตามร้านคือภูมิศาสตร์มันไม่คล้ายกันแต่ว่าคือธุรกิจมันคล้ายกันมันคือ entertainment มันเป็นถนน entertainment ซึ่งมันคือถนนคล้ายๆกันอีเทวอนเนี่ยมันคือถนนที่คนไปได้หมดตลอดมันไม่มีจุดคัดกรองไม่มีใครมาดูแลไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นมันก็เลย control ไม่ได้
คุณสง่าบอกนะครับบอกว่าการท่องเที่ยวบนถนนข้าวสารเนี่ยหลังจากโควิดมาค่อนข้างจะฟื้นตัวดีมากแล้วก็คาดว่าอีก2 เดือนก่อนปีใหม่จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้ประกอบการร้านค้าผับบาร์ต่างๆก็เตรียมมาตรการรองรับไว้อย่างดีครับ
เกิดเรื่องมาทีนึงก็จะหามาตรการนะสำหรับการดูแลร้านค้าตัวเองด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับฝั่งอีเทวอนด้วยละกันอีเทวอนเนี่ยเพิ่งจะดังมาประมาณ
ใช่ครับ
4-5 ปีที่ผ่านมาจากซีรีส์เนาะ
ใช่
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8